พญานาคก็ชื่อพระองค์
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวยๆก่อน
ทนยังไง
สวัสดีจ้าสวยๆสวัสดีจ้า พอกันกับน้องแพรวด้วยจ้าวันนี้
ไว้ถวายการต้อนรับ แล้วค่อยคิดกันอีกทีว่าจะทำยังไง
กินข้าวเช้าด้วยจ้า กินข้าวเช้ากับน้องแพรวนะคะ
หนำซ้ำในแผ่น
เอานี่เอานี่
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
กินข้าวกับน้องแพรวนะคะ อืม
ขอบใจมากนะ
ฉันแสนรู้
กินข้าวกับน้องแพรวนะจ๊ะ กินข้าวกับ ขาหมูเหมือน เกลือเขาเด็กหน่อยก็ได้พี่น้อง
ที่พัดมาจากนครไกรลาศในหิมพานต์
เพคะ
กินไปดูทีวีไป
ไม่มีอะไรเพคะ นอกจากจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น
โอ้ย
น่าเห็นใจจริง
ต้องมีสิ่งล่อตาล่อใจ ไม่งั้นบ่เบิ่ง ไม่งั้นบ่กินข้าวเด้อพี่น้อง
ๆแล้วอัมพาล่ะจ๊ะ อัมพาอยู่ที่ไหน
กินข้าวลูกกินข้าว
อัมพาอยู่ข้างบนเพคะ แต่คงไม่มีโอกาสฟื้นขึ้นมาอีก
อืม
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
สิรินธร
พระเจ้าค่ะ
ถ้าเจ้าอยากพบนางก็ขึ้นไปสิ
เออเจ้ารีบขึ้นไปเถอะนะ เป็นพระมหากรุณาพระเจ้าค่ะ
ห่อนจ้ะพี่น้อง ห่อนห่อน ข้าวห่อน เนาะ
กิน อืม กินกับ ขาหมูนี่ อ้อ กิน ป้อนเขาเล็กหน่อยกันพี่น้องจังสิได้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ประสานนั่นบ่ได้
อัมพา
ไปเฮ็ดแนวอื่นบ่ได้
ข้ามาหาเจ้าแล้วนะอัมพา
เข้าไปดูทีวีไป
อยากที่เจ้ามีชีวิตอยู่
ไปนั่งข้างนอกบ่ได้ยุ่งหลายยามมื้อเช้ายุ่งเยอะ
ข้าไม่มีโอกาสได้บอกรักเจ้าเลยสักครั้ง แต่ข้าจะบอกเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
กินข้าวกับน้องแพตตี้ด้วยจ้า
แม้ข้าจะรู้
ป้าลุง
ว่ามันสายไปแล้วก็ตาม
แซ่บแซ่บไหมลูก
เจ็บจ้า
แซ่บ
เจ็บจ้า
อย่า
เจ็บจ้าเร็ว
อร่อยค่ะ ร้อยแล้วบอกเลยร้อยแล้ว น่าพอ กิน ร้อยจังหูไหม
ข้ารักเจ้านะอัมพา รัก ตั้งแต่แรกพบ
เอากินดีๆใส่หัวเลย แซ่บ อ๋อแซ่บก็กินลูกกินเยอะๆจะเป็นสาว
อย่างที่เจ้าว่า อัมพา
กินเยอะๆนะคะ
ทำไมศพถึงไม่เน่าไม่เปื่อย
หรือว่านางยังมีโอกาสฟื้น นางยังมีโอกาสฟื้นใช่ไหม
อย่าเฮ็ดเอามากิน กินแพตตี้กิน มึงน้องกินเอากินเอา น้องแซ่บเนาะ
ใหม่เปาไมเซล่าใช้แล้วติดใจแน่แค่แช่คราบเริ่มหลุดเร็วกว่าถึงสี่เท่า หอมเหมือนฉีดน้ำหอมเลยเปาไมเซล่าลืมการขยี้ไปเลยใครใช้เอง
โอ้ทำไมเขาหลอกคำไงจังเลย
เอาน้องเก่ง
เอาไปติดกับคำไงบ้าง
อืมหวาย
ตัวอะไร เอเลี่ยน
ตัวอะไรเหรอเอเรียน
อืม
มาเด้อจ้ากินข้าวกับน้องแพรด้วยจ้า แซ่บๆด้วยจ้า
ก็จังหู้
เนาะเนาะเนาะ อ่าเจ็บ เนาะ ห้าห้าห้าไฟดับ
ไฟดับแล้วจ้ะพี่น้อง ไฟดับแล้วจ้ะพี่น้อง ทีวีกับเบิ่งบ่ได้ได้จ้ะเพราะไฟดับ
ไฟดับเลยจ้า <laughs>
อ้า
ได้เปิดประตูไว้ได้จ้าไฟดับจ้า นั่งดีๆ อ๋อไฟดับเลยฮะอย่าปีนขึ้นไปนั่งดีๆกินข้าวก่อน เร็ว นี่โทรทัศน์ดับแล้วก็บ่ได้อยู่สุขได้บาด
อืม
นั่งดีๆ
จะได้โทร จะได้โทรทัศน์เบิ่งละ นั่งอยู่สุข
คันมีแนวต้องมีแนว
รอ
หล่อ โทรทัศน์ดับก็ บ่อยู่สุขบาดเห็นบ่ เห็นบ่ ไปกินอยู่ไสข้างนอกก็กินบ่ได้ดอกแลน มานี่มา
ปึ๊บ
มานั่งกินข้าวดีๆก่อน
เฮ้ย
มาอย่าไปทางนั้น มึนอีหลีพี่น้องเอ้ยมึนแท้ๆ เอ้า เพราะแต่ว่าไฟดับ
ห้า
ลูกโลด มานั่งกินดีเด้ คลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก็ได้พี่น้อง ไฟดับมืด อยู่ในห้องบ่ได้อยู่ข้างนอก คลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก็ได้จ้าพอกันคลิปหน้าได้จ้า อยู่ดีมีแห้งลำรวยลำรวยได้จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนน้องแพรว
จ้า
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ
จ้า